สามหมกใหญ่ๆ ครับพี่น้อง เบิ่ง หอมใบตองมากครับพี่น้องครับ คิดฮอดตอนนั้นหว่านแหใส่ดังพี่นะ มาเด้ออีสานเด้อ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้โอ๊ตน้อยนะครับ ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องนะครับ ได้เบิ่งนะครับ ได้อยู่นำกันไปซุมื้อซุมื้อนะครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับผม มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้มีแนวมาต้อนพี่น้องอีกแล้วนะครับ โอ้ย ของแท้อีกแล้วครับพี่น้องครับผม เบิ่งครับผม นี่ หมกปลาซิวนะครับผม หมกใส่ใบตองนะครับ หอมๆ นะครับพี่น้องครับผม แล้วก็จะมีแจ่วพริกนะครับ ใส่ต่อนปลาร้านะครับผม โอ้ เป็นตาแซ่บตาแซ่บครับเบิ่งครับพี่น้องครับผม นี่ แล้วก็มีผักแกล้มเช่นเคยนะครับผม หลากหลายอย่างหลายแนวนะครับผม มา พี่น้องผู้มักของแซ่บของนัวมากินข้าวนำกันครับผม พี่น้องครับผม ได้หมกปลาซิวนะครับ ห่อใบตองหอมๆ นะครับผม มา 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 บ่ายเลย บ่ายเลย หิวข้าวแล้วครับพี่น้องครับ มาเด้อ นี่ คำแรกแฮงมาครับ ดอก สามหมกใหญ่ๆ ครับพี่น้องเบิ่ง เนี่ย อีกสอง หนึ่งครับ สามหมกใหญ่ๆ เลยนะครับ มาแซ่บๆ เหมือนกันครับพี่น้องครับ แจ่วปลาร้า คุยเลยครับ เฮ้ย แกะเลยครับ นี่ โอ้ย หอม หอมใบตองมากครับพี่น้องครับ นัวนัว เบิ่ง อู้ เบิ่ง เบิ่ง เป็นแผ่นดีดี เบิ่ง มา มา โอ้ คิดฮอดตอนนั้น ไปหว่านแหใส่ดังนี่นะ ช่วงฝน รสกะหลายพี่น้อง ชนชานชนชานเลย เห็นบ่เนาะครับ หมกปลาซิวสามหมกใหญ่ๆ ครับผม โอ้ สุดยอดเลยครับผม มา ห่าลางคนเพิ่นก็หมกใส่หม้อซื่อๆ ครับ แต่ว่าห่าลางคนเพิ่นก็มักอันหมกใส่อันใบตอง แล้วก็ไปปิ้งจั่งซี้แหม เอาไปปิ้งครับ ห่อใบตองแล้วเอาไปปิ้ง หอมใบตอง ผู้เฒ่าหรือว่าพาเฮ็ดกิน ยายสมกับตาสมดีพาเฮ็ดกิน สมัยน้อยๆ จังหวะน้ำมากเลย เออ น้ำมากมานี่ เตรียมตัวเลยล่ะ บ่ว่าสิเป็นกุ้ง เป็นปลา ประโยชน์เหลือหลายครับพี่น้อง บักแข้งขม กินไปเว้าไปเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> อย่าสาลูกสาหลานนะครับ พอได้คุยกัน ปลากระโดน ตื่นเลย เดี๋ยวไปละ คำใหญ่ๆ โลด มีกุ้งพร้อมครับพี่น้อง มีกุ้งเลย มีปลาซิว หอม บ่ได้กินโดนคือกันครับ อันนี้ก็ได้ โดนๆ ได้กินเทื่อ อาจจะอีก เพื่อความแซ่บ โอ้ คำแบบ มาเด้ออีสานเด้อ มาเด้ออีสานเอ้ย เนี่ย คำ บักเขือกรอบดีดีครับพี่น้อง อันนี้ก็สดเนี่ย แข้งผม ไม่ครับ มีไงหรอก
เป็นหยังกินเนาะ
ไม่อยากกินอ่ะ ฮะ กินน้ำกันนี่ละ เอาแซ่บๆ เด้อ นี่เถิง ให้พี่น้องอยากมากินนำ ไม่อยากกินเนาะ ถึงๆ กินนำแน่ โอ้ สุดยอดเลย ให้แซ่บๆ พี่น้อง น้ำเหรอ โอ้ มันโคกแตกแล้ว <coughs> เฮ็ดแซ่บหลาย โอ้ล่ะ
เมื่อเขาสองสามถุงเลยนี่ นี่
ทำให้นะล่ะเขา
หมกแซ่บเนาะ
น้องสนของไปให้กิน
เท่าไหร่นะ
150 บาทครับ ไปเลย โอ้ น้องเถิง มาเลย โอ้ แซ่บหลายพี่น้อง
ได้ขวดเลย ได้ขวดใบตองเลย
อ่ะ หอมใบตองอีหลี หมกปลาซิวนะครับ ใส่ใบตองหอมๆ นะครับ ปิ้งนะครับ โอ้ แซ่บ คำสุดท้ายครับพี่น้องครับผม โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บนะครับ ของแท้อีหลีนะครับผม อิ่มนะครับ พร้อมสู่งานนะครับ ของดีของแท้นะครับผม อ่ะ จั่งใดก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้โอ๊ตน้อยนะครับ ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องนะครับ ได้เบิ่งนะครับ ได้อยู่นำกันไปซุมื้อซุมื้อนะครับผม ผิดพลาดถืกจั่งใดก็ขออภัยพี่น้องนะครับผม เว้าไปแน่กินไปแน่นะครับ อย่าถือสาลูกสาหลานนะครับ พี่น้องครับ อ่ะ มื้อนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ